สารวัตรชรว่าที่สามีมะปรางวิรากานต์ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนใหม่ของวงการกับนักแสดงสาวสวยดังอย่างมะปรางวิรากานต์เสนีตันติกุลซึ่งก่อนหน้านี้หวานใจหนุ่มหล่อนอกวงการก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปท่ามกลางญาติๆของทั้งสองฝั่งร่วมเป็นพยานในขณะที่ทางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างก็แห่มาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากและในวันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปส่องโปรไฟล์สุดเลิศของว่าที่สามีสาวมะปรางผู้ที่เป็นคนคว้าใจนักแสดงสาวสวยไปครองเขามีชื่อว่าสารวัตรช้างหรือสารวัตรชรพลตำรวจตรีชรพรประกิตปัจจุบันเป็นสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมสารวัตรช้างหรือสารวัตรชรเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่หกสิบสี่จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสมาชิกชมรมดนตรีสากลโรงเรียนนตรหรือ The Cops เป็นนายตำรวจที่มีความรู้ความสามารถเคยเป็นหนึ่งในทีมศึกษาวิจัยตำรวจอาเซียนของพลตำรวจเอกปิยะอุทาโยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเคยเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.หัวหมากเป็นรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและขึ้นตำแหน่งสารวัตรตมทอสุวรรณภูมิปัจจุบันเป็นสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมครอบครัวของพรประกฤตของสารวัตรช้างหรือสารวัตรชรยังเป็นเจ้าของธุรกิจค้าเพชรผลิตเจียระไนเพชรเครื่องประดับอีกด้วยทั้งหล่อทั้งเก่งหน้าที่การงานดีเรียกได้ว่าหวานใจคนนี้ของสาวมะปรางมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาเลยแหละค่ะเนี่ยงานนี้ทำเอาสาวๆหลายคนแอบอิจฉากันหนักมากเลยทีเดียวส่วนเรื่องแต่งงานนั้นจะได้แต่งกันเมื่อไหร่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้บอกเดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตกันให้ได้ฟังอีกทีนึงยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ